ต่อมาเรื่องความสงบเรียบร้อยในระหว่างการเดินทางเขาคำนึงถึงต่อไปเนี่ยความสงบเรียบร้อยในระหว่างการเดินทางเนี่ยการเดินทางเนี่ย แน่นอนคนใช้บริการของเราเขาต้องการความความสงบไม่ใช่ท่านเปิด ไฟเอ่อท่านเปิดวิทยุเสียงดังหรือสบถด่าเพื่อนร่วมทางสบถคำนี้กล่าวคำไม่สุภาพ อย่างเช่นเห็นเขากระทำความผิดกฎจราจรเนี่ยทั้งทั้งที่ตัวท่านไม่ผิดก็ไม่ควรไปวิจารณ์อะไร ทำอย่างนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้ผู้โดยสารเกิดความเบื่อหน่ายด้วยหรือมีหรือการกดแตงแตรเสียงยาวการกดแตรเสียงยาวเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพการกดแตรเตือนเนี่ยนะครับเราจะกดเพียงแค่เสียงสั้นๆก็พอหรือการขับรถฉวัดเฉวียนเนี่ยหมายความภาษาอย่างนี้ก็คือ การขับรถปาดไปปาดมาทำให้ผู้โดยสารเนี่ยเกิดการ ไม่สบายตัวเวลาขับรถเวลานั่งรถของท่าน นะ การเดินทางการไม่ใช่มาตรเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทความสงบเรียบร้อยในการเดินทางไม่มีอยู่แล้วถ้าคุณไม่ใช้มาตรเกิดความคับข้องใจ การพูดจาว่าวจีวจีสุดวจี สุจริตหรือเรียกว่าการพูดจาที่หยาบคายหรือไม่สุภาพเนี่ยผู้โดยสารก็ไม่พึงพอใจอยู่แล้ว หรือว่าแทะโลมพูดจาในลักษณะหมาย่อไก่ไม่ควรกระทำเลยนะครับการการพูดจาในลักษณะนี้แล้วก็ไม่เหยียบเบรกบ่อยๆการที่เหยียบเบรกไม่นิ่มนวลสร้างความไม่สบายตัวให้แก่ผู้โดยสารทั้งอย่างที่จะก่อให้เกิด ความเสียหายคือถ้าเกิด การเบรกนี้จะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพยกตัวอย่างอย่างเช่นการจราจรทุกครั้งคับข้างเนี่ยเรายอมรับอยู่แล้วครับว่าต้องมีการเบรกอยู่อย่างสม่ำเสมอเดี๋ยวจึ๊กจึ๊กจึ๊กการเบรกบ่อยๆเนี่ยทำให้เบรกเสื่อมสภาพหรือเบรกอาจจะแตกได้ อาจจะแตกเสียหายได้นะครับ ซึ่งซึ่งถ้าเป็นนักขับรถ แล้วเนี่ยการเบรกบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ มันเสื่อมสภาพแล้วก็จะส่งผล ต่อการต่อต่อต่อตัวรถของเราด้วยนะครับการขับรถจี้ท้ายก็เหมือนกันการขับรถจี้ท้ายนะครับให้ดูนะครับการขับรถจี้ท้ายมัน เราไม่ควรขับรถจี้ท้ายเพราะการขับรถจี้ท้ายเนี่ยจะทำให้เมื่อคันหน้าแตะเบรกแล้วจะทำให้ รถเกิดการ เสียหลัก นะครับอยู่ๆจี้เขานี่นี่จี้โดยที่บดบังไม่เห็นเลยพอคันหน้าแตะเบรกเห็นไหมครับรถก็ทำไมเกิด รถก็จะเกิดการ สะดุดแล้วก็พลิกคว่ำได้นะครับงั้นจะทำยังไงล่ะที่จะไม่ให้ที่เราจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นมาเราก็ต้องมีระยะห่างในการขับรถระยะห่างในการขับรถเนี่ยก็คือระยะสามวินาทีนั่นแหละครับง่ายๆระยะสามวินาทีตามที่หลักกรมการขนส่งทางบกสอนกันเนี่ยเพื่อจะให้รถท่านเนี่ยสามารถเบรกและหยุดได้ในระยะ ในระยะที่ สมพอสมควรที่การรู้จักขอบคุณและขอบใจเพื่อนร่วมทาง แล้วก็ขอโทษเพื่อนร่วมทางเมื่อเกิดการกระทำผิด เกิดขึ้นนะครับเมื่อเจอร่วมทางที่เมื่อเพื่อนร่วมทางเขามีน้ำใจต่อเราเปิดทางให้เราไปหรือว่าหยุดรถ หรือว่าในฐานะที่เราเป็นคนเดินถนนเนี่ยแล้วเขาหยุดรถให้เราข้ามเราก็ควรจะโค้งศีรษะยิ้ม นะครับบางทีคนขับรถเราเข้าใจนะครับคุณขับรถไปเดี๋ยวคุณไม่ตั้งใจจะไปปาดหน้าเขาหรอกแต่บังเอิญเราลืมมองกระจกหลังมองกระจกด้านข้างไปตัดหน้าเขาพอเกิดตัดหน้าคันหลังเอ๊ะทำไมคุณขับรถนี้อาจจะทำให้รถผมเกิดอุบัติเหตุได้ก็เกิดความตึงเครียดไม่มีความพึงพอใจเพียงเท่านี้นะครับคุณลดกระจกถ้าโค้งศีรษะคะยกมือขอโทษเขาซะในลักษณะตะเบะก็ได้ นะหรือเปิดไฟกระพริบเพื่อขอโทษเพื่อเริ่มทางก็ได้ เปิดกระจกเท่านี้ความที่โกรธอยู่ว่าอารมณ์ก็จะทำไมครับก็จะลดลงนะครับ เวลาขับรถก็เหมือนกัน จะไม่เบิ้ลเครื่อง การเบิ้ลเราเข้าใจนะครับว่าการขับรถโดยโดยการเบิ้ลเครื่องเนี่ย โดยการเบิ้ลเครื่องเนี่ยบางรถจักรยานยนต์บางรุ่นยี่ห้อ บางรุ่นจำเป็นอย่างเช่น รถบิ๊กไบค์รถบิ๊กไบค์บางรุ่นเนี่ยนะครับรอบจนถึงถึงจะขับรถได้อย่างความนุ่มนวลแต่การเบิ้ลเครื่องก็คือ บืดเดียวก็สามารถขับไปได้แล้วไอ้การเบิ้ลเครื่องเนี่ยมันจะทำให้เครื่องเรา เปลืองน้ำมันด้วยหนวกหูชาวบ้านด้วยก็เป็นผลที่ไม่ดีกับเราเหมือนกัน นะครับ